มาครับทุกคนมาดูซิว่าวันนี้ได้อะไรมา มาดูซินี่ แกะออกมาสิมีอะไรบ้าง ดูฉันดูสิ ว้าวมันทำอะไรได้บ้างอันอันเล็กๆเนี่ย
อุ้ย
อ่าดูสิฉันที่มาดูสิ
มันคือมันคืออะไรลูก
และอันนี้ล่ะ มันคือเครื่องดูดฝุ่น อ่ามาดูสิมาดูมาแล้วมาฉันนี่มาดูไหม มันไปลีมาเบิ้งมาเบิ้ง
อุ้ย
อ๋อ มันยังไม่ได้ใส่อันนี้ มันยังไม่ได้ใส่อันนี้มันยังดูดมาได้
ไปดูไปดูไปเร็วเร็ว
มาเร็วมาดูมาดูลูกมาดู
ไปเร็วไปดู
อ่าดูเครื่องดูดฝุ่นสิ
ยังบัญญานได้บัญญาเนี่ยเอาไปไปไป
เป็นย่านอะไรที่มันมีเสียงนะ เดี๋ยว
มัน
อืม
คุณนะ มาละแม่มาละแม่ อะดี อะดี
อันนี้มันใส่ตรงไหนอ่ะ
มันมีขามันด้วยแสน
มาดูที่แสนดี
อ้าย
มาดูสิลูก มันดูได้จริงไหมลูก น่าจะดูได้จริงอ่ะ โอ้โห
อุ้ยแสนดีมาดูสิลูก
มาดูสิลูกมาดูแสนดีมาดู
น้องมาดูเร็วๆ
เดี๋ยวนะ อ่ามันให้ปิดอันนี้ด้วยนี่ อ๋อ
อันนี้ไปเบิ่งละแม่
นั่น มันให้ปิดอันนี้ไว้ข้างล่างนะแสนดี บอกแม่เธอ
เออกินถ้ากินย่านแล้วบ่ไปนะเอามาพันมามาถือ
เดี๋ยวมันยานมันยานเสียงนี่อย่างที่เป็นแบบนี้
อ่ะกินมามา อ่ะนอนลง ตึงนอนลงเลยตึง พอนอนนะ
ปิดตรงไหนปิดตรงข้างล่างนี่เหรอก็ปิดข้างบนเลย
ไปดูสิลูก
ก็ปิดตรง ข้างล่างเหรอ วางไว้ด้านบนปิดให้แน่น ปิดแผ่นตีนตุ๊กแกบนฐาน แล้วมันก็ถูกแล้ว
กินมามามนานอย่าเล่น น้องน้อง
อืม
เอาไปดูไปดูไปดู
มาดูเดี๋ยวลงมามาดูเรา
ไปเร็วไปดูไปดูไปดู เร็วไปดูไปดูลุกขึ้นเร็วเร็วไปดูกับป๊าป๊าเร็วเร็ว
อืม
นี่
มาดูสิ
ไปดูเลยมาเร็ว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 มาเร็วเร็วแขน
โอ้ตก
เบิ่งเบิ่งลูกเธอเป็นสองเบิ่ง
เนี่ย อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดูสิมันเก็บได้จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินไปไหนมันเดินไปไหน
มาดูแล้วหลุมมาดูแสนดีมาดูแพมเพิร์สเก็บแพมเพิร์สแสนดีไปแล้วนะ ว้าวต่อไปในห้องนี้ก็จะมีคนทำความสะอาดให้แล้วนี่ เห็นไหมเห็นไหม ไหนให้มันไปด้วยมั้ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดปุ่มนี้ใช่มันเปิดยังไงอ่ะเนี่ย โอ้มีได้อยู่ มีขยายอยู่ข้างใน
ชาร์จชาร์จไฟเหรอ
ใช่
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องกวาดบ้านเลยเหรอเรา
แต่ว่านี่มันมันไม่อยู่นะ ปุ่มเนี้ย ไปต่อนะ
ค่ะ
ไปต่อนะ เอา เลย ทำความสะอาดต่อเลย เนาะแสน
อุ้ย น้องไม่ไปดูเลยลูก น้องกลัวเฮ้ย บ่ไปใกล้เลยเพิ่น ไปดูชี้ไปดูชี้ไปดูใกล้ๆชี้ เดี๋ยวมาส่องเบิ่งอยู่นี่ เออไปดูไปดู ไปดูแล้วเร็ว เออไปดูแล้วไหม